เร็วๆสิจ้า
กำลังเร่งอยู่ ไม่อยากรีบเลยอะ รู้สึกว่าอยู่กับหนูเนี่ยแล้วพี่อบอุ่นมาก หนู
จ้า
นี่เราเดินผ่านป่าขี้มาหรือเปล่าจ๊ะ ทำไมกลิ่นมันแปลกๆกลิ่นไม่ค่อยดีเลยอะ มันเพี้ยนๆยังไงไม่รู้
หนูอาบน้ำแล้ว
หนูอาบน้ำแล้วเหรอ หนูใช้สบู่บูดเปล่า แต่ก็รักกันแหละหนู
พี่จ๋า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันจะล่วงขยับหน่อย
เอา โอ้ย เบาๆหน่อยสิจ้าหนูเจ็
อืม
บ
นี่แค่เพิ่งเริ่มต้น นี่ยังมีรอบสองอีกหนู หนูขยับหน่อยพี่ไม่รู้อะไรมันกัดหลังพี่ก็ไม่รู้เนี่ย ยุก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 อยู่หลังเนี่ยหนูเราก็เดินกันมาไกลแล้วเนาะ
พี่
จ๋า
ลามกนะพี่เนี่ย
พี่เกิดมกราเลยละโมก หนูเดินมาไกลแล้วเหนื่อยอ่ะอยากได้ของขวัญน่ะ
อยากได้ อะไรละจ๊ะ
หนูอยากให้อะไรพี่ปะล่ะ
แล้วพี่จะเอาอะไร ละจ๊ะ
หนูให้อะไรพี่เอาพี่เอาหมดเลย เอางี้เอางี้กันอยากหอมแก้มอ่ะ
จ๊ะ หอมแก้ม
หอมแก้ม
หนูอายอ่ะ
ไม่ต้องอายหรอกคนกันเองนะขอหอมแก้มทีเดียวจุ๊บก็ได้จุ๊บจุ๊บนับ1 2 3หันมาจุ๊บกันเลย
ให้สองที เลยจ้า
นี่ถามจริงมึงมีปัญหากับเส้นเสียงปะ จะพูดยืดไปไหนได้เธอสองทีนะ
หนูคนเรียบร้อย
โอ้ยน่ารักนี่แหละแม่ของลูกพี่เดี๋ยวพี่นับ1 ถึง 3หันมาจูบกันเลยนะ
ใช่
1 2 3มา ตาฝาดซะไง
ทำไมไม่จุบละจ๊ะ
กำลังคิดอยู่
พี่จ๋า
ครับ
พี่ชอบน้องผี ไหม
ไม่ยอมลงผีเหม็น กลัวผีเหม็น ผีอาบน้ำเปล่า
ก็ลองดมดูสิจ๊ะ
มึงคนที่ไหนวะมึงให้กูดมผีอะ ไม่เอาหรอก
ไม่ดมก็หอมพี่ก็ได
โอ้ พี่เป็นคนหมั่นเขี้ยวอะถ้าพี่เผลอไปหอมแล้ว
้
พี่ชอบผีพี่กลัวพี่จะกัดผีขาดเลย พี่ โอ้ ไม่ธรรมดา ไม่เอา มึงหลอกกูไหมอะ มึงรู้ตัวป่ะมึงเหม็นมา2 วันแล้ว เมื่อคืนก็เหม็นมึงซักชุดมั้งเมา กูเนี่ยเหนื่อยทนได้
เหม็น ชุดกูหรือชุดมึง
ไม่เหม็นหรอกเมื่อผีเหม็น เมื่อตัก
ไม่เหม็น
ไม่เชื่อหรอกมึงอยากเจอใช่ไหมได้เดี๋ยวมึงเจอกู นะโม นี่เป็นไง เหี้ยรู้มาก
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะล่วงพี่ผูกเอาไว้แล้ว <laughs> เดี๋ยวจะล่วงเลย ไม่ต้อง
พี่อย่าปล่อยน้องทิ้งกลางทางนะ
ไม่มีปล่อย น้องจะอยู่ติดหลังพี่ตลอดเวลา เพราะว่าพี่ผูกเกือบตายด้วย
ผูกแน่นๆกว่านี้น้องหายใจไม่ออ
โอ้โห ไม่แน่นแน่นกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ก
เดี๋ยวพี่หายใจไม่ออกเปล่า โอ้โห โอ้โห หลายกิโลแล้วว่ะ น้อง น้อง หลายกิโลแล้วว่ะ พี่ยังไม่เติมพลังเลยอ่ะ ขอเติมพลังหน่อยได้แล้ว
พี่ไม่ใช่รถ จะเติมพลัง น้องไม่ได้เป็นน้ำมันนี่จ้า
ชอโลนะ ไม่ได้เป็นน้ำมันใช่ไหม นี่ไม่ต้องถึงกับหอมแก้มหรอก แต่จริงแล้วว่าอยากจะหอมแก้มนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวถึงบ้านแล้วค่อยหอมแก้มทีเดียว ขอหอมมือหน่อยแล้วกัน
เอ้ย พี่อย่าบีบแรงเดี๋ยวเละ
อีตอนมาเอามือมาเปล่า ทำมือล่วงตรงไหนเปล่า จะได้กลับไปหา
ก็พี่จับหนูแรงอ่ะ
ไม่ได้จับแรงเลยก็ผูกไว้เฉยๆไปลืมไว้ตรงไหนวะ
ก็ไหนจะหอมอ่ะ หอมแก้มก็ได้ จ้ะ หอมสิ หอมสิ
แม่งเอ้ย
โอ้ ยพี่จับอะไรหนูอ่ะ
พี่ไม่ได้จับอะไรหนู มันหลุดมาอีกก้อนหนึ่ง เออที่ปาย อายยันผี อาจอย่างนี้นะ พี่จะไม่กระโตกกระตากพี่จะไม่บอกว่าน้องเป็นใคร น้องลงตรงนี้เราแยกห่างกันพี่จะวางน้องตรงนี้แล้วน้องเดินไปเลยพี่ไปนะ
น้องลงไม่ได้ ก็ไหนพี่บอกว่า พี่จะพาน้องติดตัวพี่ไปตลอดไงล่ะจ๊ะ
ก็กูไม่อยากเอามึงไปแล้วอ่ะ ก็กูไม่อยากเอามึงไปแล้ว
ก็หนูอยากไปกับพี่นะ
พูดดีๆนะเนี่ยเดี๋ยวจะวางให้น้องน่ะเดินแล้วน้องก็เดินกลับบ้านไปเองเดี๋ยวพี่กลับบ้านพี่เข้าใจไหมแล้วเนี่ยแล้วคนปวดท้องขี้ด้วย ไม่สงสารกันบ้างเลยเหรอ
ไม
เนี่ยเดี๋ยวจะวางเอาไว้ให้นะ
่ ไม
แล้วก็เดิ่นกลับบ้านไปเองไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกัน เราทั้งคู่ตัดขาดไม่มีสัมพันธ์ที่ดีก็โอ้ย
แต่น้องจะมีสัมพันธ์กับพี่
ทำไมต้องมาเกิดกับกูด้วย บอกให้มึงลงไปไง
ไม่ลงอ่ะ
อีผี กูจะโกรธแล้วนะ
พี่น่ารักไม่ลง
ลงไป กูบอกให้มึงลง
โอ๊ย
บอกให้มึงลง ลงไป ลงไป
ใจ โอ๊ย พี่จ๋าโอ๊ยอย่าทำพี่ พี่เจ็บ เจ็บจัง
กูไม่อยู่แล้ว กูไม่เอาแล้วกูจะกลับบ้าน
พี่จ๋า รอหนูด้วย
ไอ้บ้า
เอ๊ะ
มึงลง มึงหลอกกูทำไม มึงหลอกกูทำไม
เอาออกให้กูที
ก่อนที่จะเอามันออกอะ มึงถีบกูทำไมกระทืบกูทำไม ผีพ่อมึงสิ กูมาแค่ตั้งเรื่อง เอ้า กูเหมือนผีมากเลยเหรอวะ
มึงเป็นอะไรตาย มึงเป็นอะไรตาย
เป็นกระเทย ทำงานทุกคืน ไม่ได้หลับไม่ได้นอน แล้วมึงเป็นอะไรอะ มึงเป็นผีเหรอ
กู เป็น คนจ่ายตังค์ให้กระเทย
นั่นไง อ้าว อ้าวผีหนีกูไปแล้ว วิ่งไม่ทันผี
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นอะไรกันตั้งสติก่อน เป็นอะไรไป
หมดถ้วยหมดพุงเลย
หมดด้วย
หมดอะไร
หมดถ้วยหมดพัน
หมดไส้หมดพุง โถพี่พายเรือ โวยวายเสียงดังเลยเกิดอะไรขึ้นเจออะไรเห็นอะไร
ออก
ฮะ
แลบลิ้น
พูดชัดๆพูดชัด
โบ ไม่เอา
ๆสวยเหลือเกิน
ไม่เอา ไม่เอา
เป็นไงล่ะจีบได้หรือเปล่า
ไม่เอาแล้ว หน้าเมียลอยขึ้นมาเต็มป่องเมฆเลยไม่กี่
เอ้า
เอาโง่อีกใครล่วงมา โถ
โถ
ลุง
หมูทอด